วิธีตั้งเป้าหมายชีวิตสู่ความสำเร็จชั่วพริบตา สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลกนะคะ ข้อความทั้งหมดนี้นะคะได้ถูกนำมาจากหนังสือ Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลก เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER นั่นเองค่ะ ดิฉัน จีน่า ปณิสลาธัญนนทลาธร ผู้ถ่ายทอดเสียงค่ะ ถ้าหากว่าเราพูดถึงนะคะ วิธีการที่เราจะตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของเรา เพื่อไปสู่ความสำเร็จในเวลาอันสั้นนั้นนะคะ เราจะมีวิธีการอย่างไร เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยได้เข้าใกล้เป้าหมายความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ท่านอาจารย์เนี่ยก็จะพูดถึงนะคะ วิธีการที่เราจะสื่อสารกับตัวเองโดยการใช้สัญชาตญาณนำทางนั่นเองค่ะ มาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ดูว่าข้อความทั้งหมดนี้เนี่ยจะบอกอะไรนำทางอะไรให้กับเราเพื่อให้เราได้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จตามวิธีการอันนี้เลยค่ะ วิธีตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จในชั่วพริบตา การตั้งเป้าหมายชีวิตสู่ความสำเร็จต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ ณ ลมหายใจนี้ เราต่างมีชีวิตอยู่เพื่อต้องการค้นพบชีวิตที่แท้จริง แม้เราจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ในที่สุดเราจะหามันเจอ และเมื่อเราหามันเจอ เราจะเข้าใจทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง ชีวิตอาจไม่ได้ยืนยาวอย่างที่เราคิด และอาจจะสั้นอย่างที่เราไม่คาดคิด ดังนั้นจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กระตุ้นเตือนจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้เพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราให้ได้ มันคือภารกิจที่สำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ การสื่อสารกับตัวเองโดยการใช้สัญชาตญาณนำทางจะทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกในระดับปัญญาญาณและจะเกิดความตระหนักรู้ถึงจิตสำนึกใหม่จะทำให้เราสามารถดึงตัวเองออกจากชีวิตเดิมๆได้ เหมือนการตื่นจากการหลับฝันที่ยาวนานแล้วได้พบกับความจริงในชีวิตจริงๆ เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมและดีกว่าเดิม ทุกคนต่างโหยหาและปรารถนาจะค้นพบชีวิตที่แท้จริง ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บางคนต้องการปลดปล่อยตัวเองให้ได้ในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เมื่อไรที่เราเข้าถึงความรู้สึกที่เราเป็นเจ้าของชีวิต เราจะไม่รู้สึกเสียดายชีวิตที่เรามีอยู่ตอนนี้ เราจะเป็นอิสระจากความตาย และจะเข้าถึงความเป็นนิรันดร์ตลอดกาล นี่คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และมันคือภารกิจสุดท้ายของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ถ้าไม่ใช่เวลานี้ แล้วจะรอเวลาไหนอีก ถ้าไม่ใช่ลมหายใจนี้ แล้วจะรอลมหายใจไหนอีก ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อคิดในคลิปสั้นๆนี้นะคะ จากท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขนะคะ ซึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับใครหลายคนนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นในการที่เราจะตั้งเป้าหมายชีวิตของเราให้ไปสู่ความสำเร็จภายในชั่วพริบตานั่นเองค่ะ สื่อสารกับสัญชาตญาณของตัวเองให้เขาได้นำทางชีวิตของเรานะคะ เพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของเราได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขและประสบความสำเร็จค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หัวใจของผมมันร่ำร้องเรียกหา เป็นจิตวิญญาณที่เราปรารถนาที่จะรู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว่า ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมาหากินเท่านั้น แต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงิน แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ ซึ่งมันสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน จะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป